ค่ะ ในนามตัวแทนผู้จัดโรงเรียนบ้านหนองผักไลนะคะ ก็ขอขอบคุณคณะครูทุกท่าน ในตำบลดอนนะคะ ทั้ง 6 โรงเรียนที่ร่วมมือกันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลดอนนะคะ ที่สนับสนุนงบประมาณในวันนี้ค่ะ
เราเป็นผู้ใช้ทรัพยากร เงินในอบตนี่เป็นเงินภาษี จากอบตดอน แล้วก็จากการช่วยเหลือของภาครัฐ เพราะนั้นเราก็เป็นเจ้าของเงินเราก็ใช้ได้นะครับ
วันพุธที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2565 โรงเรียนในกลุ่มตำบลดอนนำโดย นางสาวปุญญาพรชาญธนวัฒน์กุล
แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน
รักษาการโรงเรียนบ้านหนองผักไร
ดิฉัน นางสาวปุณยาภรณ์ชาญธนวัฒน์กุล
ได้จัด
ในกลุ่มตำบลดอนของเรา
โครงการ
น่าเป็น
พัฒนาทักษะครูผู้สอนสำหรับการจัดการเรียนรู้
เข้าอบรมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติ
ผ่านสื่อออนไลน์
การทำงานแล้วก็ได้ไปพบปะ
โดยมีวัตถุประสงค์และกลุ่มเป้าหมายคือ
สมาชิกในอบต
พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนในตำบลดอนจำนวน
แล้วก็
40 ท่าน ให้มีความรู้ด้านการจัดทำสื่อและนวัตกรรมสำหรับห้องเรียนยุคใหม่ โดยการจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนจำนวน 20,000 บาท
ขอขอบคุณโรงเรียนหนองผักไล อบตดอนนะคะ วันนี้มีความสุขมากสนุกมากค่ะ
ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านมีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพราะได้วิทยากรชั้นครูจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และคณะวิทยากรผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจากโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา
ท่านวิทยากรทุกท่านเยี่ยมมากเลยค่ะ
การศึกษายุคใหม่ต้องใส่ใจเทคโนโลยี ถ้าห้องเรียนของเรายังอยู่ในศตวรรษที่ 19 ถ้าคุณครูของเรายังอยู่ในศตวรรษที่ 20 แล้วเราจะพัฒนานักเรียนของเราให้ก้าวสู่ความเป็นคนไทยในยุคศตวรรษที่ 21 ได้เยี่ยงไร วันนี้คุณครูทุกท่านได้ความรู้และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะนำไปใช้พัฒนาผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม
อบรมวันนี้ได้ความรู้แล้วก็สนุกมากเลยค่ะ
ทุกคนทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เช้ามาถึงบ่ายอยู่ครบทุกคนเนาะ รู้สึกว่าวันนี้เราได้อะไรไปเยอะเลย เยอะมากๆ ตั้งแต่เช้าเลย ได้เทคนิควิธีการการนำ YouTube มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
ขอขอบพระคุณคณะวิทยากร องค์การบริหารส่วนตำบลดอน และโรงเรียนบ้านหนองผักไร ที่เป็นแม่งานใหญ่ทำให้การจัดอบรมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นับจากนี้เป็นต้นไปโรงเรียนในกลุ่มตำบลดอนทุกโรงเรียน จะเป็นผู้นำทางนวัตกรรมด้านการศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ ขอบพระคุณครับ